หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามทดสอบเสียง ครับฮัลโหล test ทดสอบเสียง ระบบพักหน้าจอนะครับ โคตรเท่ มา สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับวันนี้เราจะมาติดตัวกล้อง โฟร์ เค ของ DDPAI นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับชื่อว่า DDPAI Z ห้าสิบ นะครับ Z ห้าสิบ ตัวนี้ ทางร้านจัดพร้อมกับ Extreme นะครับ หกสิบสี่จิกนะครับ speed สูง ตัวกล้องเป็น เซนเซอร์ Sony นะครับ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่หนึ่งห้า มันเป็น Sony ตัวใหม่นะครับเป็นเซนเซอร์ สี่ เค แท้เดี๋ยวเรามาดูความคมชัดและวิธีการติดตั้งกัน นะครับคันนี้เป็น Mazda สอง ติดตั้งโดยผ่านชุด Field Tab นะครับไม่ เสียบสายคาตรงนี้ไม่ใช้เลย นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกัน ขั้นแรกนะครับเมื่อกำหนดจุดติดตั้งได้แล้วนะครับผมจะให้มันอยู่ประมาณนี้ ผมก็จะใส่ตัวแผ่นสุญญากาศเพื่อลองนะครับ จะให้แผ่นสุญญากาศอยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ เตรียมติดกล้อง ตัว Z ห้าสิบ นะครับมันมาพร้อมกับตัว แป้นในตัวเลย เราก็สามารถ แปะได้เลยนะครับ ที่ผมเน้นติดด้านนี้เพราะว่าถ้าเราเบี่ยงไปทางขวา มันจะรบกวนคนขับพอสมควรนะครับ ดังนั้นให้มันอยู่ตรงนี้ดีกว่า ภาพก็จะออกมาสวย นะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นเรื่องของส่วนของการ วางแผนเรื่องของสายนะครับ ว่าเราจะให้สาย มีลักษณะยังไงเวลาที่เราติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ตัว DDPAI นะครับ สายมันเป็นตัว L ดังนั้นผมก็จะพยายาม ให้ ตัวกำกับสายมันกำกับสายอยู่ในลักษณะนี้ นะครับ แล้วข้างบนก็ ไปอย่างนี้เลย นะครับ นี่ แม่น ตอนนี้ก็ เดินสายขึ้นด้านบนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กล้องผมตั้งโหมดพักหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบระบบกล้องก่อน แล้วค่อยเดินสายทั้งหมด ตอนนี้เป็นขั้นตอนการเก็บสายนะครับ เก็บสายไปด้านหลัง ก็ให้มันอยู่ ใต้ม่านแอร์แบ็ก เวลาที่มันทำงานเนี่ย ถึงแม้ว่าแอร์แบ็กมันจะแรงดีดทุกอย่างทิ้งนะครับ มันจะได้ไม่ไปไขว้ระบบซึ่งกันและกัน นะครับ เดินสาย เวลาที่ซิงค์มากับระบบของมือถือแล้ว ก็จะเห็นแบบนี้ นะครับ นะภาพเรียลไทม์นะครับ ก็ ตรงด้านหน้าก็จะแสดงค่าต่างๆ ถ้ากล้องรับ จี พี เอส ได้แล้วนะครับ ก็จะบอกมาตรวัดต่างๆด้วยนะครับ จุดเนี้ยที่ DDPAI คนชอบมาก นะครับ ตัวนี้นี่ใน Z ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้เราเก็บสายนะครับของ ฟิวส์ tap ไว้ด้านล่างนะครับไว้ตรงนี้ ครับดังนั้น มันก็จะไม่มาเกะกะอยู่ด้านบนนะครับก็จะไม่เกะกะด้านบน สายของกล้องตอนนี้เก็บหมดแล้วนะครับ เก็บขึ้นข้างบนนะครับ ลงมาตรงนี้ เก็บซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ฟิวส์ที่ใช้ก็จะเป็นฟิวส์ญี่ปุ่น นะครับ ทำให้การทำงานของตัวรถ เป็นไปอย่างสมบูรณ์ ประกอบให้เรียบร้อย อ่ะทีนี้เราจะเดินสายไปทางกล้องหลังแล้วนะครับ ก็บริเวณนู้น ตอนนี้นะครับเราก็จะมาถึงตัวกล้องหลังของ แซด ห้าสิบ กันแล้วครับกล้อง DDPAI ตัว สี่ เค ตัวล่าสุดนะครับ อันนี้กล้องติดอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเป็นกล้องทรงแคปซูล ติดแล้วดูไม่เกะกะนะครับ ผมว่าเฟิร์มแวร์ของกล้องตัวนี้ออกมาดูดีเลย เท่าที่เราใช้นะครับ แล้วก็ ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ สำหรับคนที่ต้องการกล้อง สี่ เค ใช้ Super Capacitor ดังนั้นกล้อง DDPAI ตัว แซด ห้าสิบ ตัวนี้ ตอบโจทย์นะครับ สำหรับกล้องตัว DDPAI แซด ห้าสิบ ตัวนี้นะครับ กล้องหน้าเป็นความละเอียดแบบ สี่ เค นะครับ ใช้เซ็นเซอร์ Sony งานติดตั้งโดยไม่ใช้ช่องจุดบุหรี่นะครับ ใช้ชุดฟิวส์ tap ซ่อนสายทั้งหมดนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟตัวรถ รถไม่ขาดประกันนะครับ ฝากไว้นะครับ กล้อง DDPAI แซด ห้าสิบ ตัวนี้ ตอนนี้โปรโมชั่นแถมเมมตัวนี้เลยนะครับ ติดตั้งถึงบ้าน กรุงเทพ สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี แล้วเจอกันครับ เดี๋ยวต้องลองมาสตาร์ทรถ
Why you keeping me waiting?
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.